Yo ฟังนะ บางครั้งความจริงก็เจ็บ
ทำกับกูขนาดนี้ยังกล้ามีหน้ามาตั้งคำถาม ทำไมกูต้องทนเจ็บ มึงคิดว่ากูไม่รู้สึกเจ็บเหรอ กูเก็บไม่อยู่ ต้องปล่อย ต้องพูดตะโกนดังๆ ให้โลกได้ยิน กูไม่ตามไปถามแม่มึงว่าเลี้ยงมึงมายังไงให้เป็นวันทองแบบนี้ หรือแม่มึงไม่เคยสอนสันดานให้รู้จักคำว่าเกรงใจ กูเลยเจอแต่ความเลวมันมาที่ไม่มีเจ้านาย มึงเลือกเหยียบใจคนอื่น แต่คิดว่าตัวเองมันยิ่งใหญ่ กูยืนอยู่ตรงนี้ด้วยแผลเป็น แต่ทุกแผลมันกลายเป็นไฟ กูเผาชื่อมึงให้วอดวาย โอ้ โอ้ วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง พูดอะไรไม่เคยคิด แถมยังทำร้ายใจ วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง กูต้องพูดให้ดังให้โลกได้ยิน วันทอง วันทอง เล่นสองใจทุกวัน ลวงรักลวงแคร์ แต่สุดท้ายก็ทิ้งกู วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง กูจะไม่ยอมปล่อยให้มึงทำร้ายใจใครอีก ทุกคำหยาม ทุกคำแซะกูเก็บไม่อยู่ ต้องปล่อยทุกคำพูดออกมาให้คนรู้ว่ากูเจ็บแค่ไหน มึงคิดว่ากูอ่อนแอ แต่กูลุกขึ้นสู้ เสียงกูคือปืน กระสุนคือคำพูดที่มึงไม่อยากได้ยิน บางทีโลกก็โหดร้าย แต่กูจะไม่ยอม มึงทำกูเจ็บ มึงต้องฟัง มึงต้องเข้าใจ ทุกแผลที่กูได้รับรู้ไว้ กูจะปล่อยมันให้โลกได้ยิน วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง พูดอะไรไม่เคยคิด แถมยังทำร้ายใจ วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง กูต้องพูดให้ดังให้โลกได้ยิน วันทอง วันทอง เล่นสองใจทุกวัน ลวงรักลวงแคร์ แต่สุดท้ายก็ทิ้งกู วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง กูจะไม่ยอมปล่อยให้มึงทำร้ายใจใครอีก
Yo สุดท้ายนี้ กูเจ็บแต่กูรอด กูยังอยู่ มึงจะเป็นแบบไหน โลกก็เห็น
วันทอง วันทอง มึงมันสุดโต่ง พูดอะไรไม่เคยคิด แถมยังทำร้ายใจ วันทอง วันทอง มึงสุดโต่ง กูต้องพูดให้ดังให้โลกได้ยิน วันทอง วันทอง เล่นสองใจทุกวัน ลวงรักลวงแคร์ แต่สุดท้ายก็ทิ้งกู วันทอง วันทอง มึงสุดโต่ง กูจะไม่ยอมปล่อยให้มึงทำร้ายใจใครอีก